<laughs> แต้มแรกพี่น้อง แต้มแรก แต้มแรกพี่น้อง ขวัญมาเด้อกู แต้มแรกพี่น้องเอ้ย <laughs> หัวก็ได้ตัวแรกพี่น้องเอ้ย นี่ พี่น้อง มาซิดเบ็ดพี่น้อง มื้อนี้มาตกเบ็ดพี่น้อง นี่นะครับ บาทสองเฮาโยนเบ็ดลงไปแล้วพี่น้องเอ้ย เบิ่งบรรยากาศหม่องตกเบ็ดเฮาพี่น้อง เนี่ย โอ้ย ปลานี่หัวก็ได้ตัวเดียวนี่แหละพี่น้องเอ้ย แต้มแรก แต้มแรก แต้มแรกครับ ครับ นี่ครับพี่น้อง บ่หมานมาเลยดอกพี่น้อง แต้มแรกก็หัวก็ได้ดีละ <laughs> เบิ่งเบิ่งนั่นน่ะ โอ้ ปลากดเหลืองเนาะ นี่ไซส์งามอยู่ ไซส์งามอยู่ครับ นี่ครับ บรรยากาศหม่องตกเบ็ดเฮาเนาะพี่น้องเนาะ สายตกเบ็ดนี่มาเลยเด้อ มาเลยเด้อ ผู้ใดมันนั่นนะครับ ผู้ใดมันมาตกเบ็ดเนาะพี่น้องเนาะ ครับ ก็หาอยู่หากินไปซะแล้วครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะครับพี่น้อง กดติดตามนะครับเนาะ แชร์ไปเลยโลดพี่น้องเอ้ย แชร์ไปก็ดี <laughs> ครับ นี่แหละครับ นี่พี่น้อง หมานบ่พี่น้อง แต้มแรกมาแล้วเด้อ มาตกปลาก็ได้ปลาอยู่ดอกพี่น้อง ครับผม หาอยู่หากินไปแล้วพี่น้อง จากสี่ห้าตัวก็สิไปแกงใส่หน่อไม้ส้มพี่น้องเอ้ย ก็บ่ได้ซื้อดอกพี่น้อง หาอยู่หากินไปจั่งซี้ล่ะครับนี่ เบิ่งนี่ โอ้ ปลากดนี่ไซส์งามเลยครับ ไซส์งามบ่พี่น้อง โอ้ สุดยอดบ่พี่น้อง <laughs> จั่งใดหากินหมานบ่ครับ นี่ครับเนาะ พุ้นเบิ่งหม่องตกเบ็ดเนาะ พุ้นแล้วพี่น้อง หม่องตกเบ็ดครับ แต้มแรกก็ถือว่าหมานอยู่พี่น้อง หากินไปซะละ นี่ปลากด ปลากด อันนี้เป็นปลากดอันนั้นเนาะ ไซส์งามอยู่พี่น้อง โอ้ ได้จากสี่ห้าตัวนี่ ต้มอิ่มหมดเลยพี่น้อง แกงอิ่มเลยนี่ โอ้ ได้พี่น้อง ขวัญมาเด้อกูพี่น้องเอ้ย <laughs> โอ้ ได้ปลาพี่น้องเอ้ย ดีใจหลายพี่น้อง ตกมาสามมื้อหัวกับปลาก็เข้ามื้อนี้แหละพี่น้อง อายุหากินซะละพี่น้อง ครับผม มาเด้อ เซียนตกปลา ผู้ใดจะมาตกปลานั่นนะพี่น้อง มาหาอยู่หากินก็ได้ปลานั่นล่ะพี่น้อง ไปหาเล่นแนวอื่นก็ได้แนวอื่นนั่นละ <laughs> นี่บรรยากาศเนาะพี่น้องเอ้ย โอ้ ผู้นั้นนั่นเด็กน้อยยกสะดุ้งดอก อันนี้เพิ่นก็ซิดเบ็ดนี่ครับ โอ้ บรรยากาศก็ดีครับ นี่นะพี่น้อง โอ้ สองคนสามคนเลยหม่องซิดเบ็ดนะ นั่งตรงมงเต็งแมงหมดแล้ว มีฮอดหมาน้อย โอ้ คน บรรยากาศน้ำมันก็ไหลแห้งๆ พี่น้องเอ้ย นี่เฮาก็โยนเบ็ดลงไปแล้วล่ะ นี่ ปลาก็บ่ทันกินเหยื่อดอกพี่น้อง ก็ว่าสิกลับแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย ปลาบ่กินเหยื่อหลายก็ได้ โอ้ บรรยากาศพี่น้องเอ้ย น้ำก็แห้งๆ พี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ เซียนตกปลา ผู้ใดมันตกปลาพี่น้อง มันตกปลาละมาเด้อ ครับผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะพี่น้องเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจเจ้าของช่องเนาะครับเนาะ บัดนี้ก็สวัสดีครับ